กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆ Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะทุกคนยังไงพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็โค้ดจะมีสองโค้ดนะทุกคนให้น้องได้ดูนะครับทุกคน ก็จะมีโค้ดนะผมตรงนี้หนึ่งโค้ดนะครับทุกคนแล้วก็ จะมีโค้ดนะผมตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะผมก็ใครที่มองไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะครับทุกคนตามนั้นนะครับโอเคก็มาดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าวันนี้พี่จะได้เท่าไหร่นะทุกคน โอเคสำเร็จมันยังได้ยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคน น้องๆเรียกไปใส่เลยนะทุกคนทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้นะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนก็มันยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนน้องๆรีบเอาไปใส่เด้อทุกคนก็มันมีจำนวนจำกัดนะครับทุกคนก็จะมีหมัดไฟหมัดงูนะครับหมัดอัพเวลนะแล้วมีหมัดมังกรด้วยมีหมัดซาสึเกะด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นร้านค้าสุดแรงนะครับก็จะมีเป็นหัวค้างคาวหมวกเอฟนะครับผมไอดีจริงเนาะเนาะแล้วก็มีพวกเอ่อปักธงใหม่ปักธงเก่านะครับแล้วก็จะมีเซตนารูโตะนะครับทุกคน แล้วก็จะมีร้านค้าสุดคุ้มนะทุกคนมีเสื้อบอลไฟเซตตาจนนะครับผมไอดีสายนักแข่งแล้วก็จะมีเสื้อบาวันไอหัวบาวันนะทุกคนมี ไอดีงมนักเรียนด้วยนะครับทุกคนน้องๆชอบแบบไหนน้องก็จัดได้เลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นร้านสุดแรแล้วกันนะทุกคนก็วันนี้พี่จะจัดเป็นหัวคาวเนาะหัวคาวนะผมไม่มานานแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวลองเลยแล้วกันนะคะทุกคน เรียบร้อยครับผมสำเร็จครับผมมันก็เด้งเข้ามาในหน้านี้ครับทุกคน เรียบร้อยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยทุกคนโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็นี่ครับผมจะเป็นหัวค้างคาวนะทุกคนไอดีหัวค้างคาวนะครับทุกคนก็จะมีหัวค้างคาวมีหน้ากากแร็กนาร็อกนะครับทุกคนมีตาเป็นตาแมงป่องด้วยนะทุกคนมีเสื้อมินาโตะนะครับทุกคนเสื้อของแร็กนาร็อกนะครับทุกคนแต่ว่าเสื้อนี้มันมาในร้านลดราคาไงคือแบบเออนะครับแต่ว่ามันเท่อะทุกคนเออนะครับผมแล้วก็เกงนักเก็ตนะครับทุกคนคือ หลายๆไอดีมันต้องมีนะกางเกงนักเก็ตทุกคน แล้วก็มีซองควงนะผมเป็นซองเขาเรียกว่าซองอะไรซองซองม่วงนะครับทุกคนแล้วก็มีนะครับผมเป็น เอ เค อัพเลเวลเจ็ดนะครับอีกหนึ่งกระบอกนะทุกคนนี่ ปืนอัพนะครับเอาเลเวลเจ็ดสองกระบอกเลยนะทุกคนก็จะมีเป็น ยู เอ็ม พี ครับผมอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนทุกคนคิดว่ามันเท่ไหมครับทุกคนเท่ปะ คือถ้าแบบเท่อะไปแอคสาวได้อะทุกคน สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็น้องๆก็ลองลองจัดได้นะทุกคนสำหรับใต้คอมเมนต์นะทุกคน นี่มีท่าเท่ๆเยอะแยะเลยนะทุกคน นี่ฮะประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคน นี่อันนี้ท่าขั้น เชดเอาเรื่องโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับ